สวัสดีค่ะเด็กๆคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะโอ้วันนี้คุณครูเตรียมสระอะไรมา อยากทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบเดี๋ยวเรามาดูสิ่งนี้กันค่ะ เอ๊ะอะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ เขาเรียกว่า น้ำพริกกะปิ รู้จักไหมคะ น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิเป็นอาหารของคนไทยนะคะ แล้วเพิ่นมีชื่อกะปิคำว่ากะปิสะกดกออะกะปออีปิ ตรงกับสระที่ครูเตรียมมาพอดีเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระอะกับสระอีกัน อยากเรียนแล้วยังคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสระอะกัน สระอะ เอ๊ะ สระอะหน้าตาเป็นอย่างไร เหมือนลูกน้ำยุงลายไหมคะ หัวโต ตัวงอโค้ง มองผ่านๆ คล้ายๆ วอแหวน นอนตะแคง ตัวเล็กๆ อ่านออกเสียงว่า อะ อะ สระอะ เป็นสระเสียงสั้น อะ อะ เอ๊ะ ถ้าเป็นเสียงสั้นแสดงว่าต้องมีเสียงยาว และเสียงยาวคืออะไร เสียงยาวเด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ เสียงยาวก็คือ อา ก็คือสระอานั่นเอง อา อา สระอะเสียงสั้น สระอาเสียงยาว ก่อนที่เราจะฝึกอ่านการประสมสระอะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับอักษรสามหมู่กันนะคะ หมู่แรก อักษรกลาง พยัญชนะทั้งเก้าตัวนะคะ ประกอบไปด้วย ก จ ด ต ด ต บ ป อ เมื่อเรานำมาสมกับสระอะแล้วนะคะ ก อะ กะ จ อะ จะ ด อะ ดะ นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอักษรสูง ขอ ฉอ ผอ ฝอ ถอ สอ หอ นะคะ อ่ะ มีจะมีบางตัวที่ซี่ซ้ำนะคะ ขอไข่ขอขวด เราเอาเสียงนะคะ เสียงขอ เสียงฉอ เสียงผอ เสียงฝอไปเลยนะคะ สระอะผสมกับอักษรสูงก็ยังคงเป็นเสียงอะอยู่ อย่างเช่น ขออะ ค่ะ ชออะ ฉะ อะ ไปตัวท้ายเลยค่ะ สออะ สะ หออะ หะ อะ ก็ยังไม่แปลกใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอักษรต่ำ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่ ค ค ค ง ช ซ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง หอ หรือหอนกฮูกนั่นเองนะคะ อักษรต่ำ เมื่อเจอสระเสียงสั้น เช่นสระอะสะกดแล้ว เสียงจะเป็นอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ คออะคะ งออะงะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ รออะระ ข้อสังเกตนะคะ ให้สังเกตดูถ้าเป็นเสียงอักษรกลาง หรืออักษรสูงจะเป็นเสียงอะ เช่น กออะกะ จออะจะ หรือขออะขะ สออะสะ แต่เมื่อเป็นอักษรต่ำจะเป็นอะอะ คออะคะ งออะงะ มออะมะ รออะระ ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะใช้พยัญชนะต้นของอักษรกลาง เพื่อมาทดลองสะกดกับสระอะ ให้เป็นตัวอย่างสักสี่ตัวนะคะ มาค่ะ กะ กออะกะ กะ กออะกะ จะ จออะจะ จะ จออะจะ บะ บออะบะ บะ บออะบะ ปะ ปออะปะ ปะ ปออะปะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะอ่านเป็นคำคำ อ่านซ้ำสองรอบนะคะ กะ กะ จะ จะ บะ บะ ปะ ปะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาสองคำมาผสมให้เป็นคำใหม่ กะบะ กะบะ จะปะ จะปะ มาค่ะ เรามาดูใบงานกันบ้างนะคะ ใบแรก สระอะ เจ้าอะ เจ้าอะ สระอยู่หลัง สองตัวระวัง กลมหัวตัวงอ เจ้าอะ เจ้าอะ สระอยู่หลัง สองตัวระวัง กลมหัวตัวงอ ให้สังเกตเจ้าสระอะค่ะ เหมือนลูกลูกน้ำยุงลายไหมคะ เอ๊ะ หรือว่าเหมือนอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ แต่ต้องเป็นสองตัว งองอโค้งโค้งนะคะ หรืออาจจะมองว่าเป็นวอแหวนนอนตะแคงอยู่สองตัวคู่กันก็ได้นะคะ เอ๊ะ แล้วให้ทำอะไรบ้างล่ะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วหาคำที่ผสมสระอะ ฝึกอ่านและเขียนคำให้เรียบร้อยนะคะ ใบงานต่อไปค่ะ เขียนทับรอยสระและเขียนพยัญชนะผสมคำ ฝึกอ่านสะกดคำให้ถูกต้องนะคะ อ่า เริ่มบรรทัดที่หนึ่งค่ะ ตัวอะไรคะ ก กอะกะ กอะกะ อ่ะ เขียนไปนะคะ อ่ะ ที่เหลือเด็กๆทราบแล้วรู้จักแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนและอ่านสะกดคำด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ เรามารู้จักกับสระตัวที่สองนะคะ สระอิถูกต้องค่ะ หน้าตาเหมือนอะไรคะ บางคนบอกเหมือนร่ม บางคนบอกเหมือนภูเขานะคะ อ่านออกเสียงว่า อิ อิ สระอิเป็นสระเสียงสั้น เอ๊ะ ถ้าเสียงสั้นก็ต้องมีเสียงยาวสิ แล้วเสียงยาวคืออะไรลองทายสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อะไรคะ สระอี ถูกต้องค่ะ คือสระอีนั่นเอง อิ อี อิ เสียงสั้น อี เสียงยาว นะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาฝึกสะกดคำ โดยใช้พยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรสามหมู่ เพื่อเปรียบเทียบเสียงดูนะคะ พร้อมนะคะ ไปค่ะ หมวดอักษรกลางค่ะ ตออิติ ปออิปิ หมวดอักษรสูงค่ะ ขออิขิ ถออิถิ หมวดอักษรต่ำค่ะ ชออิชิ มออิมิ ลออิลิ ค่ะ เรามาทบทวนอ่านคำแจกลูกสะกดคำอีกครั้งนะคะ ติ ตออิติ ปิ ปออิปิ ขิ ขออิขิ ถิ ถออิถิ ชิ ชออิชิ มิ มออิมิ ลิ ลออิลิ ข้อสังเกตนะคะ อักษรต่ำเมื่อเจอสระเสียงสั้น เสียงจะต่างจากพวก เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกสะกดคำ โดยมีสระอะกับสระอิกันนะคะ กะ กออะกะ ปิ ปออิปิ กะปิ มะ มออะมะ ลิ ลออิลิ มะลิ เรามาดูใบงานต่อไปค่ะ เขียนคำที่มีสระอิ ในวงกลมแล้วระบายสีสระอิให้สวยงามนะคะอ่ะฝึกอ่าน สะกดคำ กิ กออิกิ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายฝึกอ่านคำหนึ่งพยางค์ ต่อไปใบงานที่สองค่ะ แบบฝึกสระอิให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำที่ประสมด้วยสระอิให้สัมพันธ์กัน เรามาดูคำก่อนนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ เรามาดูภาพสิ ภาพมะลิอยู่ตรงไหน หนึ่ง สอง อ่า เจอแล้ว มะลิอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็โยงจากคำมะลิมาหาภาพมะลินะคะ ส่วนคำอื่นๆฝึกอ่าน แล้วลองหาภาพดูนะคะ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมสำคัญ ชื่อ นามสกุล ชั้น เขียนให้ถูกต้องเลยนะคะ เอาละค่ะ ครูฝากการบ้านให้นักเรียนเขียนสะกดคำสระอะกับสระอิลงในสมุดแล้วฝึกอ่านคำให้คล่องนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ครูหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เด็กๆเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ และเรามาติดตามคลิปใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ